โอ้โห โอเค อย่างลั่นครับพี่
คือท่อตัวนี้เขาเรียกว่าท่อลำโพงครับ
อ่า
ก็คือเหมาะสำหรับรถที่เป็นเครื่องดีเซล หรือเครื่องที่เป็น Hybrid ซึ่งมันเงียบ เครื่องดีลิงก์อะระบบโทรศัพท์ ปรับเสียงดังเสียงเงียบ
อ่า
ได้หมดเลย ปรับโทนเสียงก็ยังได้เลย
อันนี้น่าจะเป็นทางเลือกที่ดีนะสำหรับคนที่ใช้รถดีเซลแต่อยากได้เสียงแบบโหดแบบเบนซินอะไรอย่างงี้ ลองเปลี่ยนปุ๊บ ลองขับไปดูว่าเสียงมันจะประมาณไหนนะฮะ อันนี้ผมตั้งไว้ต่ำสุด มันสามารถเลือกรอบเดินเบาให้สูงก็ได้ อะไรอย่างงี้ แล้วก็แบบพวกเนี่ยมันปรับได้ละเอียดมากเลยทุกคน เนี่ยเวลากดปิดใช่ไหมทุกคนก็กดเข้าไปแค่นี้ เงียบเลยนะฮะ อันนี้ตัวนี้เนี่ยใครที่สนใจก็สามารถติดต่อได้ที่ร้าน Prodrive นะครับผมจะทิ้งตัวเพจไว้ตรงนี้ ปัง เออ ก็จะเป็นเพจนี้นะที่เราเพิ่งไปเปลี่ยนกันมานะฮะ